สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องสายล่าเนาะครับเนาะสวัสดี ทุกๆท่านด้วยนะครับผม สวัสดีทั้งสปป.ลาวนะครับผมสวัสดีทั้งเมืองนอกเมืองนาครับผม วันนี้สายล่าบ่ได้มาออกต่อโดนแล้วครับ เสียดายเจ้าบุญรอดขึ้นแล้วเนาะครับเนาะ ห่างหายมาเป็นเดือน2 เดือน คิดว่านะประมาณนั้น อยากเวียกเนาะครับเนาะ ครับคันโกโกอยู่ครับ เดี๋ยวผมเนี่ยมึงก่อน คันอยู่ก่อน ไปครับติดตามรับชมยาวๆเลยครับ อย่าฟ้าวลูกอย่าฟ้าว อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว ไปครับผมไปติดตามรับชมกันยาวๆเลยครับ ไปครับ กลับบ้าน โอ้ย เฝ้าตั้งแต่ 7 โมงครึ่งจนฮอด 4 โมงเช้า 4 โมง โอ้ย ตาย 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 พุ้นละครับ นั่งเถียงกันอยู่หั่นแหละ บ่เข้า บ่ยอมเข้าเหยียบครับผม เอาไป เดี๋ยวผมสิตัดภาพไป ผมสิเสียเวลาเนาะครับเนาะ นะครับผม เฝ้ากันตั้งแต่เนี่ย จนมันกล้องน้อยแบตเบิดแล้วมั้ง เฝ้าจนนอนอาบแดดไปแล้ว จนแดด ตอนแดดบ่มีจนแดดออกครับ โอ้ เหนียวสุดๆ แม่นแบตเบิดแล้วบ่กล้องน้อย เอาครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำแน่เด้อ สวัสดีครับ